สวัสดีค่ะทุกคน เราอยู่กันในรายการ Kitchen ง่วนเชียง ดิ้นมากไม่ได้ เดี๋ยวหัวหลุด Work from home งานการไม่ได้ทำหรอก ช่วงเนี้ยดูแต่ซีรี่ย์อินอิน เดี๋ยวเอาตำลึงเนี่ย ไปทำเมนูอาหารดีกว่า ถ้าให้เข้ากับซีรีส์นะตอนนี้นะ จะตั้งชื่อเมนูนี้ว่า ลูกเงาะตัวร้ายกับนายตำลึงเว้ยอินอิน ไปดูส่วนผสมกันนะว่ามีอะไรบ้าง เรามาทำลูกเงาะตัวร้ายกันดีกว่า ใส่หมูลงไป ใส่แครอทลงไป ใส่กระเทียม รากผักชี พริกไทย วุ้นเส้น ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ตราง่วนเชียง ขวดเนี้ยเขาไม่มีผงชูรสนะ ราคาก็ถูก หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปด้วย และตามด้วยนี่เลย ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวกลิ่นคั่วกระทะ ขวดเนี้ยเขาการันตีว่ากลิ่นหอมคั่วกระทะจริงๆ หืม หอมจริงๆด้วย ดมยังได้กลิ่นอยู่นะ แสดงว่าไม่เป็นคอวหนึ่งเก้าแน่นอน ขยำให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน สงสัยกันใช่ไหมว่าลูกเงาะอยู่ไหน รอแป๊บนะ เดี๋ยวมันจะออกไปละ หอมกลิ่นคั่วกระทะจริงด้วย ของเขาดีจริงๆอ่ะ เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาปั้นกันให้เป็นลูกเงาะ ปั้นประมาณเข้าไข่นกกระทา แล้วแต่คนชอบนะ ไข่เล็กไข่ใหญ่อะไรก็ว่าไป แต่สำหรับฉันอะชอบไข่นกกระทา มันเล็กๆดี ทานพอดีคำพอดีคำ เสร็จแล้วลูกเงาะตัวร้ายตัวเด่นอะมาละ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะ เราไปทอดไข่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลูกเงาะเนี่ยไปต้มพร้อมกับไข่ที่เราทอดกัน เรามาทอดไข่กันนะคะ ใส่น้ำมัน ระหว่างที่รอรอเราก็มาปรุงรสไข่กันนะคะ นี่เลย ง่วนเชียงซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งกลิ่นคั่วกระทะ ขวดเนี้ยเขาก็หอมเหมือนกันนะ ตีเลย เปียเปียเปียเรียบร้อย ใส่โลดค่ะ เรียบร้อย จากนั้นเราไปถึงขั้นตอนสุดท้ายคือ ต้ม ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ลูกเงาะตัวร้ายของเราลงไป แล้วเราก็จะต้มให้ลูกเงาะสุกแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกเงาะของเราสุกแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่เจียวของเราเมื่อกี้นะคะ ไข่เจียวเนี่ยเราก็เอาไปหั่นหั่นให้เป็นชิ้นๆก่อนเนาะแล้วค่อยเอามาใส่ จากนั้นเราก็จะใส่นี่เลย นายตำลึง กดตำลึงลงไปในน้ำให้จมไปเลย เรามาปรุงรสกันด้วยนี่เลยตัวนี้ ง่วนเชียงซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งกลิ่นคั่วกระทะขวดเนี่ย หอมกลิ่นคั่วกระทะของเขานี่เด็ดจริงๆนะคะ แล้วเราก็จะคนคนเล็กน้อย ชิมหน่อยสิรสชาติจะเป็นยังไง โอ้ยอร่อยมากเลยอะ เราใส่ตัวสุดท้ายละเต้าหู้ไข่ใส่ลงไปเลยให้หมดเลย ขั้นตอนเนี้ยคนเบาๆ เพราะว่าเต้าหู้ไข่อะมันอ่อนแอ โอเคค่ะ เรียบร้อย ปิดแก๊ส ปิดไฟ ไป เราไปจัดใส่ถ้วยกัน เสร็จแล้วค่ะ ลูกเงาะตัวร้ายกับนายตำลึง ถ้วยเนี้ยฉันจะเอาไปกินพร้อมกับนั่งดูซีรีส์ตอนสุดท้ายแล้ว อี พี ตอนสุดท้ายวันเนี้ยพระเอกอ่ะจะช่วยนางเอกได้ไหม ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน บายค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามง่วนเชียงได้ทาง
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย